จนเที่ยงแล้วยังบ่แล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ใกล้ ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ทันแล้วเนาะคนก็โอ้หลายอีหลีรอบแลงนี่ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าร้านเขา ป้าบุ้ม สามแยกพี่น้องเอ้ยสามแยก ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
กินน้ำกินน้ำกินน้ำไปไปไป กินน้ำ จะตีแล้วครับ
ไป เย็นมากินเด้อเด้อ เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องมื้อนี้ หลายผู้หลายคนเนาะ รวม แรงรวมใจกันในหมู่บ้านบ้านนาโมงพี่น้องเมืองซองเมืองไชภูทอง บ้านนาโมงเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต ทางนั้นก็สิเป็นหมู่บ้านหนองแต้พี่น้อง แต่มันก็ส่ำหมู่บ้านเดียวกันเนาะมันติดกัน <laughs>
เอามาจอกอะไรพอใจกิน บ่จอกไฟเอาตัวเดียวนี่ หลายเรื่องไหน อย่าเว้า เป็นเด้อบ่าวนี่แต่ เป็นก็เป็นนั่นแหละ แข็งก็บ่แข็งนั่นแหละ ก็ว่าทำ เดี๋ยวโจ๊กคัดคอขาดครึ่งเลย มามามาจ่อนะกินน้ำมัน พ่อแดก พ่อแดก พ่อแดกกันไหม แดกกันไหม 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 บ่ จอกมามาทหาร แดกกันไหม บ่ พอแล้ว มึงบ่สู้กัน
ไปทางพู้นพี่น้องบัดนี้
ลอยเมือนำแล้วคน
เมือนำแล้ว บางเลย เอาหม่องนี้อีกพี่น้อง
เอามาลงนี่เบิด เดี๋ยว ให้รถเข็นเอาไปนอนอีกพุ่นน่ะ
ช่วยกันพี่น้อง มื้อใดสิไปอีกซ้ำดอกหมากพริกน่ะ
โอ้ ไปสองเทื่อยังบ่ได้
ว่าสิไปคือกันได๋
ไปบ่
เปลี่ยนทางเลยเนาะ สองเทื่อยังบ่ได้ไปเนาะ ไปพี่น้องไปอีกเรื่อยๆ ยะ ยะ <laughs> เอาหมดทุกอย่าง
ลงแล้วบ่โมง
ลุงแหล่ไปไสแล้วเนาะ
ลงในลูก
กะ กะกันน้องกันได้ผม แตกเงาะเลยออกใบแล้วถึงอารมณ์
มาฮอดหน้าเฮือนเฮาแล้วพี่น้องมานี่
ถ้าแม่นทางของคือสิแปลนขนาดเนาะ
แม่น ก็แม่นว่าบุกเบิก
แต่นั่นนี่
เขาเจ้าเขาบุกเบิกเฮ็ดอันนั้นอันนี้น่ะเนาะเจ้าของเขาเจ้ามาเฮ็ดนะ
มันเลยหกไปเบิดบาท
เออหก
หกทั้งนี้หกปี
แม่น ก็แม่นว่า ก็แม่นว่าพ่อเฒ่าแล้วว่าอีปลูก มันโอ้ยมันก็แปลนคักแล้วนี่
ตัดไปนี่แล้วมันแปลน
ของแฟนหลอมเดียว
เพราะคันหาขี้ดินมาใส่เนี่ยนี่นะ รถเข็นร้อยรถผู้แลนี่นะเพื่อมันสิเต็มนี่นะ
ฉันโน่นเนาะ
เออ ดินพอดินอยู่โน่นอีก
ทางป่า โกงนะมาดูผ้านะ ทางป่าแตะป่าแล้ว
คันว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะมันหลายเกินน่ะนี่
มันเกินกำลังเขาแล้ว
แม่นดินพอดินแข็ง
พูดเขาไล่เทแต่พูดไปจุดไปจุดมาแล้วให้เขาเกี้ยให้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง
ผมแล้วมันก็เป็นเจ้าของเองเนาะ
เฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ดินแข็ง เป็นคลองเลย
มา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 แมคโครแมคโคร
โอ้โคโบตะเป็นไร
รถลากมันทีหลังได้แมคโครจกก่อน
คู่กับแค่นี้นิดเดียวแสนปลายไปแล้ว
ยังไงนะคือเห็นนั่นน่ะ มันบุก แล้ว
หิวข่าวแล้วมีแห้งจริง
เขาไปหิวน้ำก็หิวเมื่อยก็เมื่อย
มามาช่วงแต่ว่ารถเขาเกตมาเขากองท่าน นะช่วงเขามา ช่วงเขามาดันเขา
แถวน้ำ ห่านพี่น้องบ้านนี้เนาะ แข็งโป๊กเลย
สามสี่หมื่น เขาเกตแต่ทางเวนะให้ฟัง เด็ดนะให้ฟังไปแล้ว นักเกตบ่เอาดินนะเนี่ยเกตขึ้นรถอยู่นี่นะ เอามาใส่มันจะ เกตเขาอยู่แล้ว ถิ่มบ่ได้แล้วมันเกต มันมีเขา
จะบอกเหมือนจะไปเป็นเขา
เกตตก
ตก
เขา
บ่แม่น
ทางนั้นก็ตกทางนี้ก็ตกแล้ว
เอา
อ๋อเครื่องซักเครื่องซัก
นอนไม่เสียเนี่ย